สวัสดีครับพี่น้อง ตื่นแล้วครับ
เอา
ละหัวอ้ายหยองย่างไปเอาอันนั้นท้ายรถให้แหน่ละ
ลาได้ยังไง
ลาเองละ สิเอาลาหำหรือลาซื่อๆไปเอาแหน่ละ
ยามที่ใส่ลาลา ยามมันนั่นบักเอกบักกล้วยบักงัว มึงจะบุ ว่าไปสิบนยองอย่างนี้
ฮักดอกกินหยอกเอ้อมันบ่หยองเด้อล่ะของโตของเรามันหยองโพดมันย่างออกข้างนอกบ่ได้
เอาบัง อย่างอย่าง
อาบน้ำบ่ได้แปรงฟันเมื่อคืนเหม็นปากขนาดวะ
ลงไปได้บ้าง
ลืมเอามาอยู่ท้ายรถมันหอบอีลุงตุงนัง โอ้
บริษัทสมใน แม่ส่งไงแล้ววะ
เหงื่อออก
แกมา
<laughs> มันเจียอยู่ไสวะ
ไม่ใช่
นี่เด้มันอยู่ท้ายรถบ่ได้ล็อก
บัดบัดห้าจะลอกหลักกว่าสิมันยัง อบังก็ไปกับมาอีกที
อืม เอาซั้น มันบ่เอาบังอันนี้มันพม่าชัดชัด
เปลี่ยน เออเอาเขาเปิดออกสิเขาเปิดออก
ครับพี่น้องนะครับ หลังจากอาบน้ำอาบท่าแล้วนะครับเราก็เตรียมตัวไป
ห้องพระเอกต้นห้องอะไรครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพระเอกต้น
เบิ่งทางนั้นถ่ายคลิปกันมานึ่งมาเนืด
แฟนครับ
มาพักกันวันนี้ก็มีสุสายใยนะครับ แล้วก็ต้นนิมนต์ชัย เขมกมลชัย แล้วก็ครูเอนะครับ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันนะครับ
ป่านี่แหละ เออติดกันครับผม ทำไมนอนเงียบเชียบเลย
มาถึงก็นอนเลย
โอเค
พี่เขมครับสวัสดีครับช่องพี่เขมเลยนะครับ
นะพระเอกเข็มโอ้พระเอกเข็มโอ้
อันนี้ครับ
เป็นบุญกล้องเงี้ยได้เจอพระเอกเข็มเงี้ย
โอ๊ย สวัสดีปราโมทย์ครับ
โอ้นี่หน้าสดยะ นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่าย
สวัสดีปราโมทย์ครับ
พระเอกเข็ม
ครับ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ครับ
โอ้โห พอแต่งองค์ทรงเครื่องก็อีกอย่างหนึ่งพอลงจาก
ทำไมล่ะครับ
แต่งองค์ทรงเครื่องก็รอกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องหน้าสด
โอ้
จริงๆนะเนี่ยพระเอกต้นเขาหล่อจริงๆนะ
เออๆเออ
อ่ะขออนุญาตนะถ้าผมเป็นผู้หญิงผมยอมเสียตัวให้พระเอกเข็มเลยเนี่ย
ครับ
หล่อจริงๆ
ขออนุญาตครับป๋าครับเออ
หน้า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 ไร้สิวฝ้าใสกิ๊กเลย
มีมี มี มี มี
ไม่มี
มี มี
โอ้หล่อครับผมตัวจริงเขาหล่อจริงๆครับพระเอกเข็มแฟนคลับเอฟ
<laughs> โอ้
ซี ถ้าอยากมาดูก็คืนนี้ครับผม
ครับ
พระเอกเข็มเราต้องมาดูตอนที่ไม่ต้องแต่งหน้านะครับผมหน้าสดนี่จะดูสุดยอดจริงหล่อ
เออ นู่นเด้น้องชายนู่นเห็นไหม
โอเคครับผมสวัสดีครับพระเอกเข็มสวัสดีครับเดี๋ยวไปต่อบรรยากาศ
ขอบคุณครับ ขอบคุณป๋าหมด ปลาหมดอยู่นี่เมื่อคืนนะครับ เตียงเดียว เตียงเดียวใช่ไหมนี่ แล้วเราไป มาฮอดจักโมงมื้อเช้า
เกือบหกโมง
มี ได้ยินแต่เสียงจวดๆ โอ้ บรรยากาศดี บรรยากาศดีมาก
ก็รีสอร์ทบรรยากาศดีดีพี่น้อง
แม่น มันเป็นสวน
แต่ว่า ร่มรื่นไหมต้นไม้หลาย
แม่น แต่ว่านอกกำแพงไปนี่ก็เป็นตึกเป็นอิหยัง แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดอ้อมรั้วไว้เป็นแบบ
อยู่ในนี่เป็นคนละอย่างคนละเออคนละเวอร์ชันไปเลยว่ะกับข้างนอก
แม่น เพิ่นเฮ็ดรั้วไว้เป็นแบบเป็นสวนไปเลยแหม คือว่าผู้เฒ่าเพิ่นมักเนาะ
เนาะเนาะ
ไปไปไป
เดี๋ยวก็กินอ่านน้ำ
อาบน้ำไปหากินข้าวกินน้ำ
เออน้ำอยู่ ห้างวันนี้เราเล่นอยู่อ้อมน้อยนะครับ
ใช่ ห่างไม่กี่กิโล
หกโลห้าโล
แม่น
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ประมาณห้าหกโลครับจากนี้ไปถึงวัดอ้อมน้อย
โอ้มื้อคืน
เป็นวัด
มื้อคืนเลาะหาจนแจ้งคือกัน เลาะหาว่าสิพักอยู่แถวไทรน้อย
มาหอดปีกันเลยเบิ้งคลิปใหม่พอดีลงปั๊บพอดีเลย
บ่ นั่งเฮ็ดคลิปกับ
ประมาณ <laughs> ประมาณสิบนาทีล่ะ
บ่
มาหอดเปิดเบิ้งเขาไอ้เขาก็โพดต้นนี่สำหรับวันในนอนต้นนี่สำหรับ
บ่แหล้ว เราก็แล้วเนาะ
อืม
ไป เดี๋ยวย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศ
โอเคครับ เอกอะ
เอกอยู่ทางนอก
ไปแล้ว
เอาขนของไปแล้วนะครับ ชื่อ อ่า เขาเอิ้นอิหยังอะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะ ชื่อ ชื่อห้องนะครับ เพิ่นก็สิมีชื่อเป็นต้นไม้นะครับ เพิ่นก็สิมีชื่อเป็นต้นไม้ คือจั่งหลังนี้ก็ กระโดนนะครับ กระโดนนะครับ แล้วก็ ส่วนที่อยู่เมื่อคืนนี่ก็สิเป็น สีตรังนะครับ เมื่อคืนอยู่กับเอก ตรงนี้เป็นสีตรัง นะครับ เพิ่นบอกว่าต้นสีตรังก็คือต้นนี้นะครับ เขมก็บ่เคยรู้คือกันว่าต้น สีตรังหรือต้นนั้นต้นนี้เขาเอิ้นว่าจั่งใดนะครับ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบอกว่านี่คือต้นสีตรัง นะครับ นะครับ บรรยากาศ โอ้ ต้นซาตัวนี้ โอ้ บ่แม่น คือให้ นะครับ อิหยังนั่น อันนี้ต้นอิหยังนี่ ชงโคนะครับ โอ้ อันนี้มีโซฟาพร้อมทางหน้า อันนี้ราคาเท่าใดเนาะ นี่น่าสิเป็นหลังนะครับ อันนี้น่าสิเป็นหลังต่างหากนะครับ อันนี้คำหมอกหลวง นะครับ มีโซฟานั่งกินข้าวกินหยัง เออ นี่น่าสิเป็นหลังครับนะครับ นี่เป็นหลังต่างหากนะครับ แต่ว่าส่วนนี้น่าสิเป็นห้อง เอ่อ หลังติดกันนะครับ แต่ว่าเป็นสองห้อง นะครับ เบิ่งพุ่นผู้ใดพุ่น บรรยากาศครับร่มรื่น รื่นร่มนะครับ เฮ้ยครู ครู ตรงนี้เขามีเป็นหลังด้วยอ่ะ
ฮะ
ตรงนี้เขามีเป็นหลังด้วย
ไม่ปัญหากัน
มีเป็นหลัง แบบหลังเดียวแล้วก็โซฟาสวย โซฟานั่งกินข้าวอะไร
เลี้ยงนก
ไหนอ่ะ
หน้ารถพิราบขาว
ใช่
จิ๊บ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 
โอ้ย มีไงอันนี้แม่
เอาก็ได้ยินเสียงมันอยู่ไหมเห็นไหมได้ยินเสียงไหมล่ะ
อันนี้มันหลอดไฟ
นกพิราบขาว
โอ้ย นกพิราบขาวหัวหิน
ไหนบ้านหลังตรงไหนหลัง
นู่น
คือมานอนด้วยกันไหม
ฮะ
มานอนด้วยกัน
โอ้ย
นอนคู่กันอยากนอน
มันเป็นหลัง
ก็เราก็นอนด้วยกันเนี่ยสองคน
มันเป็นหลัง
ไม่เหงา ได้ไหมล่ะ
ได้ ถ้าไม่ ถ้าไม่ติว่าอยู่ไกลงาน
เออไม่ไกลหรอกนอนจะบอกใครสิ
ดูบรรยากาศพี่น้อง ร่มรื่นเนาะ
น้ำเลือดนี่อยู่ในกรุงเทพป่ะเนี่ย
นี่ขนาดอยู่ในกรุงเทพแต่ว่า
โน่นไปถ่ายนู่นแล้วอยู่ยาวอยู่ยาว
ป้า ป้าโมดไปสัมผัสเจ้าของอ่ะ
สัมภาษณ์แล้ว
อันนี้นกอะไรมั่งอะครู
นกแก้ว
อ๋อ นกแก้วเหรอ
ห้าโมงนะเออโรงแรมดังโรงแรม
พี่มดไม่ แม่ก็ให้เฉพาะเรา
อืม
ครับผมว่าไงครับอันนี้ครับสาวนะฮะ
แต่ว่ามันคุยได้คุยได้
อืม
ต่อรองกันได้
บรรยากาศครับพี่น้อง อืม อันนี้อยู่ในกรุงเทพนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เพิ่นเฮ็ดแบบเป็นสวนเป็นอย่างดี เบิ่งกำลังเฮ็ดกำลังก่อสร้างขึ้นอีกนะครับ สร้างกำลังเฮ็ดอยู่นะครับ เนี่ยสร้างหินสร้างหยังมา อืม นะครับกำลังเฮ็ดขึ้นอีก นะครับ บรรยากาศดีครับนะครับ อยู่เอ่อเพชรเกษมร้อยแปด ร้อยแปดสิบหรือร้อยแปดซื่อๆนี่แหละผมก็จำบ่ได้ทางเข้ามานะครับ ร่มรื่นครับพี่น้องนะครับ เจ้าของเพิ่นมัก ต้นหมอกต้นไม้เนาะ โอ้ยอยากมีเงินเฮ็ดคือเพิ่นเด้ จักล้านเนาะนี่จักสิบล้านเนาะนี่เนาะ
เขม
ครับผม
อันนี้เข้ามาแบบครอบครัวที่เธอถามน่ะ
ฮะ
อันนี้พระเอกครับ นี่พระเอกเสียงพระเอกสาวน้อยเพชรแพงเรานะ
อะไรนะไอ้บ้านเป็นหลัง
มีค่ะมีพวกนักดนตรีอย่างเงี้ยเขาก็จะมามีแบบ
มาพักใช่ไหมครับ
ใช่พวกมาเล่นงานตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอแล้วเขาก็มาพักแล้วก็ออกไปเย็นๆเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านลงให้ใช่ไหม
ใช่
เธอห้องอันนี้เป็นหลัง มาแบบครอบครัวไงสี่ห้าคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
บรรยากาศดีมากเลย โอ้ปลูกสร้าง
สบายเลย
สามปี
เออแหม่
บรรยากาศเหมือนอยู่แบบแบบภูเขาเหมือนอยู
เติมอะไรดีครับพี่
่
ไทยคาเว่
ฮะ
เติมเก้าหนึ่งเก้าห้า
ไม่ไม่เติม อะไรนะ
ทำกันเองอะค่ะไม่ได้
เติมอะไร
ใช่เลยอ่ะว่า
จะเติมไม่เติม
เติมเติม
ไม่เติมก็ไป
เติมมรกต
อย่าอย่าพูดมาก
เติมมรกต
น้ำมาเพื่อ
เออซาซา
ปลากาไกปลากาไกเลยอย่ามาเละเราจะมาเติมน้ำมาเพื่อไม่ใช่ที่เติมน้ำมาเพื่อนะนี่
<laughs> ไป ไปหากินข้าว กินข้าวดีกว่า ปราโมทเดี๋ยวขออนุญาตเดินทางก่อน
ครับเจอกันรับประทานอาหาร
คร
ขอัขอขอ
บ
หิวข้าว
ก็ก็ซีนี้ครับพระเอกเขมกับพระเอกเอกก็จะไปนะฮะผู้ติดตามอันนี้คือแต่ยังไงก็เป็นผู้ติดตามตลอดนะเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวจะรีบไปไหนอะไรครับพระเอกเขมครับไปเลยใช่ไหมครับพระเอก
ไป ไปเลยครับ เดี๋ยวไปหาข้าวกินครับ
อันนี้รูปหล่อของเราครับ
ขอบคุณจ้องปราโมท
รูปหล่อเอ่อก็ส่วนหนึ่งแต่นิสัยนี่สุดยอดนะนิสัยดีโอบอ้อมอารีกับศิลปินด้วยกันฮะ
อืมแหมขอบคุณครับขอบคุณครับ มีแต่ปราโมทนี่แหละย่อง
พระเอกเขม
ผู้อื่นเขา <laughs> ครับครับโอเคขอบคุณปราโมทครับ
อ้าว ไม่ไม่มันก่อนจะพูดได้มันต้องดูการกระทำก่อนไง เอกเอกเขมนี่สุดยอดจริงโอเคครับพระเอกครับผมสวัสดีครับ
ครับไปก่อนครับ เดินทางก่อน มาเองมา เอก ไปแล้วครับพี่น้องนะครับ เดินทางครับพี่น้องนะครับ อืมถอยจังไหนนี่ถอยออกเลยบ่ ถอยออกเลยบ่
บ่ฮ้อนเนาะคือเอาเนาะบัดเนาะ
เออ
ย้านเด้คันเที่ยวเอาแบบนี้
เอาอย่าง
มันฮ้อนไหมมันเอา ย้านบึ้มลงมาเนี่ย โอ้เตรียมบูทไว้เด้อพี่ เหมือนเดิม
บรรยากาศสุดยอดครับ อยากว่าพักอีกอยู่คันแม่นอยู่แถวนี้
โอ้อาจจะเฮ็ดรีสอร์ทเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่ปลูกต้นไม้ไว้หลายๆก่อน
อ่ะ คือ ขั้นแรกนี่ต้อง ลงทุนกับต้นไม้ก่อนเป็น
อืม
หลายล้านอยู่
มาหาขุดเอานำบ้านเรานี่แหละมันสิอึด
อ๋อ
ต้นบักยูงหมู่นี่ต้นบักมี่หมู่นี่ ต้นกระโดน บ่มีในแต่กันเก่าแล้วเป็นจั่งใดกันเก่า
เอา นี่มันแล้วคือเปิดรถไว้จั่งซี้
จั่งซี้แหล้วเราเราอยากจอด
ฝนตกมานี่บ่ต้องห่วง
เราอยากจอดฟุตบาทเราก็จอดเถอะว่า
เทนพาร์คครับนะครับ แล้วก็ซอยตันพร้อมนะครับ เทนพาร์ค เทนพาร์คนี่หมายถึงว่า
อ๋อ
ไม่หยังล่ะ
เอฟเฟกต์เล่นเอง จริงจริงจริง
เทนพาร์คนี่หมายถึงว่าแยกสิบนี่พี่น้อง อันนี้มันละอ่าเพชรเกษมร้อยแปดบ่
เออ
ร้อยแปดหรือร้อยแปดสิบ
บ่แยกสิบบ่
แม่นแยก
เอาเจ้าคือขึ้นได้พี่
เอาก็แยกสิบ
เทนปาร์คแปลว่าแยกสิบ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้แปะบ่ได้แปะบ่ได้แปลว่าอันแยกสิบแหมหมายถึงว่าเพิ่นเอา
แม่นบ่เบิ่งป้ายเด้อ เบิ่ง เบิ่งป้ายเด้อ มันก็แยกสิบอีหลีนี่พี่นี่
เพิ่นเอาแยกสิบมาเฮ็ดชื่อแหม
เออ นั่นแล้ว เทนปาร์ค ระวังระวัง เริ่มมาแล้ว
เพชรเกษมร้อยแปด
ร้อยแปดแยกสิบ
แยกสิบ ครับพี่น้อง
เข้ามาร้อยแปดเป็นทางตันแล้วก็เลี้ยวขวาครับ
บ่ตันนี่
บ่ตันบ่
ยังไปได้อีกอยู่ เอาละพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละนะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อร่ำรวยร่ำรวยเดี๋ยวเดินทางไปงานพอกันอยู่งานครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ ร่ำรวยทุกท่านทุกคนร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพร่างกาย ครับ คลิปนี้เขมกับเอกไปแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ